สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ถือศีลสูงกว่าแม่หญิงเด้อ และก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่มาเบิ่งช่องแม่หญิง และสวัสดี FC หลาน้อยพลังเงียบทุกท่านเลย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ โอเค ได้ประเด็นเข้ามาแล้วเนาะ มันมีหมาขี้เรื้อนนะคะ มันมีหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่ง มันเข้าไปฟ้องมาดามหน่อย <laughs> อุ้ยตายแล้ว มาดามหน่อยเขาจะเชื่อมึงไหมอะ ฮะ มึงอุดถึงกับวิ่งไปหามาดามหน่อย เพื่อให้เล่นงานกูหรือ มึงต้องใช้สติปัญญาเยอะๆ นะ ถ้ามึงคิดจะเอามาดามหน่อยมาเล่นงานกูนะ กูจะไม่โกรธมาดามหน่อย ต่อให้แกด่ากูตอนนี้กูก็ไม่โกรธแก เพราะกูไม่ได้มีปัญหากับมาดามหน่อย นะ แล้วตอนมาดามหน่อยป่วย FC ตัวยงเขาก็มาในช่องกูเนี่ย ตอนนั้นมาดามหน่อยยังใส่ท่อหายใจอยู่ เขาบอกมาในช่องกูเนี่ย มึงอย่าใช้คำว่ากูลุมเล่นงานมาดามหน่อยตอนป่วย อันนี้มึงพูดผิด มึงอย่ามุสาสิ แต่กูเชื่อว่ามาดามหน่อยไม่เชื่อมึงหรอก เพราะว่ากูขอให้มาดามหน่อยหายตอนนั้นน่ะ และกูก็ขอขมากรรมกับมาดามหน่อยด้วย ในช่องกู แล้วกูก็ให้มาดามหน่อยหายป่วย <laughs> คนอย่างกูนะ กูไม่กลัวเลย เพราะกูไม่เคยว่าแก หลังจากที่แกด่ากู กูด่าแกเนี่ย กูอโหสิกรรม กูที่แกด่ามา กูโหสิกรรม และแกด่ากูมา กูโหสิกรรม กูด่าแก เกลียดกูขอขมาโทษแก และกูจะบอกให้มึงฟังนะ ไอ้พวกที่ไปฟ้องมาดามหน่อยเนี่ย กูเชื่อว่าที่กูฉลาดขึ้นนี้ก็เพราะคำพูดมาดามหน่อยนี่แหละ คำพูดมาดามหน่อยสอนกูเยอะ อาทิเช่น <laughs> มาดามหน่อยบอกว่า กูปกป้องอีหลาอุ๋งอิงเนี่ย ถามว่าเขาให้กูไปปกป้องเหรอ กูเสือกไปปกป้องเขาเอง มาดามหน่อยพูดถูกนะเว้ย นี่กูรักมาดามหน่อย <laughs> แกทำให้กูฉุกคิดได้ กูจะไปจริงจังอะไร ถูกไหม กูไม่ต้องไปจริงจัง กูไม่ต้องเสียใจ ถ้าเขาจะด่า ถ้าองค์กรจะด่ากูบ้าง ว่าไม่เอาช่องพี่หญิงพารวย ก็เขาไม่ได้สั่งให้กูไปปกป้องเขา กูเสือกไปปกป้องเขาเอง เพราะฉะนั้นกูไม่ต้องเสียใจ ถ้ากูคิดจะปกป้องน้องจะปกป้องบอส กูไม่จำเป็นต้องให้เขามาชื่นชมกู กูทำไปเพราะกูอยากทำ ช่วงนั้นกูก็ยอมรับว่ากูเสียใจที่กูโดนบอสรายงานช่องน่ะ มาดามหน่อยก็บอกว่า แล้วเสือกไปปกป้องเขาเองจะมาเสียใจทำไม แกให้ข้อคิดกูเยอะนะ เปรียบไปแล้วมาดามหน่อยนี่ก็คือครูของกูคนหนึ่งนะเว้ย กูกับมาดามหน่อยไม่มีปัญหากันจ้ะ เมื่อวานกูก็ไปกดไลค์ให้แก แต่กูไม่เปิดเผยตัวเท่านั้นล่ะ กูไปกดไลค์แกทุกวัน ถ้ามาดามหน่อยเกลียดกู แกเล่นกูนานแล้ว เพราะกูแกรู้ว่ากูไม่ได้คิดไม่ดีกับแก แต่ที่ต้องทะเลาะกันวันนั้นกูมาด่าแทนที่แกด่าลูกหมอนอิง หลังจากนั้นสำหรับกูกับแม่หน่อยเป็นพันธมิตรกัน โดยส่วนตัวกูไม่มีอคติกูไม่มีอะไรคาใจกับมาดามหน่อยนะเว้ย คนอย่างกูเนี่ย แหงนหน้าไม่อายฟ้า ก้มหน้าไม่อายดิน เพราะกูเบื้องหน้าเบื้องหลังเหมือนกัน และข้างหลังกูก็ไม่มีกากไม่มีเกลื่อน มีแต่ไฝ เพราะกูชอบนอนนะ ไฝมันเลยเต็มหลังกูเลย <laughs> แต่กากเกลื่อนกูไม่มีค่ะ จักรแล้กูก็ไม่ดำนะ แต่ถ้าจะดำคือจมูกกูดำ เพราะมันมีคนมาคอมเมนต์ว่า อุ๊ย ทำไมรูจมูกดำมันวะ แล้วจะให้กูทำยังไง มันไม่มีไฟอยู่ในรูจมูก มึงเสียกูเป็นผีโป่งติ อันนั้นก็อีกตัวหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แต่ละตัวเนี่ย อุ๊ย ทำไมรูจมูกดำเพิ่นวะ ถ้ารูจมูกเป็นสีแสงสว่างนั่นเขาเอิ้นว่าผีโป่งผีโพงไฟ กูเป็นคน กูบ่แม่นผีโป่ง ห่วย ต่อ <laughs> แหม หาพักหาพวก กะว่าจะให้มาดามหน่อยเล่นงานกู มาดามหน่อยด่ากู กูไม่โกรธแกนะ เพราะกูถือว่ากูได้ความรู้จากคำพูด การคุยแต่ละวันของมาดามหน่อย เป็นความรู้สำหรับกู ใครจะมองไงกูไม่รู้ แต่กูชอบและไลฟ์สไตล์การพูดของแก ทำให้กูฉุกคิดหลายๆอย่าง กูไม่ต้องเสียใจ ถ้า วงสาวน้อยหรือบอสโจบอกว่า ไม่ชอบช่องพี่หญิงพารวย กูไม่ต้องเสียใจ เพราะกูเสือกมาเชียร์เขาเอง แม่หน่อยก็บอกแบบนี้ เออ แกพูดถูก กูเลยได้สติ เพราะนั้นกูจะเชียร์บอสกูก็เชียร์ไป กูไม่จำเป็นต้องให้บอสมาชื่นชม บอสจะชื่นชมหรือไม่ชื่นชมกูไม่เกี่ยว เพราะกูมีวันนี้ที่มายืนตรงนี้มีคนดู เพราะ FC เป็นแสน อาจจะดูกู 2,000 <laughs> ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีคนดูนะ ดีก็ว่าผู้เดียวแวะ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  อีหลี นะจ๊ะ พยายามหาพักหาพวก <laughs> แต่บังเอิญ คนที่มึงจะให้เขามาด่ากูเนี่ย ถ้ามาดามหน่อยด่ากูวันนี้นะ กูไม่โกรธ <laughs> เพราะกูไม่เคยคิดจะโกรธแก ที่กูต้องด่าแกวันนั้น เพราะกูปกป้องหมอนอิง แค่นั้นค่ะ มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของกู กูแค่เสือกไปด่าแก แกด่ากูกลับไม่มีปัญหา แต่ถ้าวันนี้มึงไปฟ้องว่ากูเล่นงานแกตอนป่วย คนอย่างกูมีคุณธรรมพอ ถ้ากูชั่วกูเลวกูไม่ยืนถึงวันนี้ คนที่มาติดตามกูเขาไม่ได้โง่ค่ะ เขาเป็นครูบาอาจารย์ เขาเป็นพันตำรวจโทเป็นผู้ว่า เป็นพระก็มี เขาแยกแยะ เขาดูว่ากูเป็นคนยังไง คนอย่างกูไม่มีทางซ้ำเติมคนป่วย ป่วยกูก็ให้กำลังใจทุกคน แม้กระทั่งช่องนาชูเล่าไปผ่าตัด ทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้แกจะขู่ปิดช่องกูทุกวันทุกวัน กูยังให้กำลังใจนาชูเลย เพราะว่ากูไม่เหยียบย่ำค่ะ ใครป่วยก็ให้กำลังใจกันไป ช่วงนั้นนาชูเนี่ย FC มาเล่านะ แต่กูก็ไม่ได้ไปเห็นกับตา แต่ลูกๆมาเล่าให้ฟังว่านาชูจะปิดช่องแม่ภายใน2 เดือน เขาว่าอย่างนี้ ถามว่าเสียใจไหมวันนั้นเสียใจ แต่ว่าความที่แม่นับถือนาชู แม่บอกว่าเวลามีประเด็นจะพูดถึงนาชู แม่บอกอย่าพูดปล่อยแกไปเถอะ แกไม่สบายก็ให้กำลังใจแก ส่วนแกจะขู่ปิดช่องกู ก็มันเป็นกรรมของแกที่แกจะเล่นงานแม่ ทั้งที่แม่ไม่ได้เคยคิดเกลียดนาชูเลย แต่นาชูก็จะเล่นงานแม่ นั่นก็กรรมของแก แต่บุญของเราที่ไม่ได้คิดร้ายกับเขา กูพอใจแล้วค่ะ <laughs> นะ คือคนเฮาเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นคนดีไม่ต้องหาพรรคพวกค่ะ นะ บ่ต้องแล่นส่องนั่นแล่นส่องนี่ ให้เขามาไปช่วยด่ามันหน่อย อีปากดำ อีไฝดำ อีปากแดง อีหญิง หรืออีหมอดู เสียงไหล ก็แล้วแต่ค่ะ บ่มีปัญหา ถือว่ามันเป็นการอวยพร หรือให้แสง ให้กระแส ให้คนหูจักแม่หญิงเยอะๆ ชั่วดีให้ FC ตัดสิน แม่หญิงก็ไม่ได้ว่าตัวเองดีที่สุด แต่แม่หญิงน้อมรับทุกคำติชมสำหรับ FC ที่ฮักแม่หญิง แต่ถ้าคนที่เขาเกลียดกูมันก็ไม่เคยว่ากูดี อันนี้กูไม่สนค่ะ กูชอบฟังคำชม กูไม่ชอบฟังคนที่มาด่ากู เพราะนั้นแม่จะพูดกับลูกอยู่เสมอว่า ถ้าใครด่าแม่มึงอย่าส่งมาให้กูดูนะ กูไม่ฟัง ถือว่ามึงผิดกฎ แต่ถ้าไม่ใครยอแม่หญิง โอ้ยแม่หญิงเป็นคนดี แม่หญิงน่ารัก ส่งมาจ้าส่งมา กูต้องการพลังบวก กูไม่เอาพลังลบ การดำเนินชีวิตคนเฮาสิมีความสุข มันขึ้นอยู่กับมุมมองวิธีคิด บนโลกใบนี้มันมีหลายคนหลายประเภทร้อยพอพันแม่ บางคนก็บ้า บางคนไม่เต็มบาท บางคนก็ขาดหุ้น เหมือนกู กูก็ไม่ได้ว่ากูดีที่สุด กูอาจจะแดกยาบ้างไม่แดกยาบ้าง แต่อย่างน้อยกูก็ไม่ได้เป็นภาระให้ใคร กูหากินเลี้ยงตัวเองมา เลี้ยงครอบครัวให้ช่วยแม่ เลี้ยงแม่จนแกตายไปแล้ว กูพอใจแล้วคำว่าความเป็นมนุษย์ ทุกวันนี้กูก็ไม่ได้มาด่าใส่ร้ายใคร แต่สิ่งที่กูพูด กูก็ดูจากพฤติกรรมของแต่ละคน เหมือนอีดากดำมันเป็นยังไง กูก็พูดตามที่มันเป็น เพราะว่าอะไร มันมีปัญหามาตลอด กูไม่เคยเห็นใครไปตำหนิมือมิก กูไม่เคยเห็นใครทะเลาะกับไมค์ อีดากดำเป็นศิลปินหรือนักร้องคนแรกเลย กล้าทะเลาะกับไมค์ โทษพี่โทษไปโทษทีบโทษแดน มันไม่เคยโทษตัวเอง มันจึงมิดลงมิดลงไง แล้ว FC มันนี่หลงในกระแสลวงเพ้อเจ้อ คิดว่าดังแล้ว คนนั้นก็ชม ช่องนี้ก็ชม ก็ชมไปค่ะ กูก็ไม่ได้ว่า นะ แต่สำหรับกู ใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ กูไม่ชอบทรยศความคิดตัวเอง กูไม่ชอบปิดบังความผิดของใคร ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก คนเรามันมีผิดมีพลาด แต่อยู่ที่เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยไหม ถ้าเขาเปลี่ยนแปลงก็เป็นบุญของเขา เป็นความภูมิใจของกูว่ากูก็คือส่วนหนึ่งที่ จุดกระแสว่าคุณไปแบบนี้ไม่ถูก คุณพูดแบบนี้มันไม่ใช่นะ คุณเป็นศิลปินคุณต้องปรับปรุงรักษาภาพพจน์ ถ้าคุณอยากดังกว่านี้ อยากให้มีคนฮัก อยากมี FC อุ้มอุ้มอุ้ม คุณจะเลือก FC ที่เขายออย่างเดียว แต่ทั้งที่คุณทำผิดแบบเนี้ย ขนาดคุณยกเกิบใส่ FC คุณยังบอกว่าดีแจ๋วแจ๋ว ล่ามไปหอดอีหลาอิงพะนะ แล้วที่อิงยกมือทำไมไม่มีใครว่าดู <laughs> ดูสติปัญญาพวกนี้ มือกับเท้ามึงเลือกใครกูถามแค่นี้ ระหว่างมึงไปสวัสดีค่ะ แล้วเขายกตีนเนี่ยมึงน่ะ มึงชอบไหมล่ะ หลักการเดียวกันค่ะ อันนี้เขายกตีนสวัสดีค่ะ โอชอบแบบนี้เลยเชิญมึงไปกินตีนมันเถอะ กูไม่เอา กูบ่มักตีนค่ะ กูอยากได้มิตรภาพที่สวยงาม สวัสดีค่ะ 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 มันมีความสุขในการที่เราพบปะเพื่อนฝูงคุยกันนะคะ แม่เดี๋ยวเข้าต่อที่มันไปฟ้องมาดามหน่อยเนี่ย นะคะ กูประกาศตรงนี้ กูไม่ใช่ศัตรูมาดามหน่อย อดีตกูก็ไม่เคยมีปัญหากับแก แต่ถ้ากูมีปัญหาที่ผ่านมา เพราะกูด่าแทนคนอื่น ซึ่งไม่ใช่เรื่องของกูเลย กูบอกได้แค่นี้ แล้วกูก็เคลียร์ตัวเองไปแล้ว กูขอขมาเพิ่นแล้ว กูอโหสิกรรมให้กันและกันแล้ว ส่วนแม่หน่อยจะมองกูยังไง กูไม่ได้สนใจ แต่กูศรัทธา กูมีความรู้จากคำพูด ของแม่หน่อยในแต่ละวัน กูยังคิดว่า ทำไมแม่หน่อย <coughs> ไม่เชียร์ใครที่สุด แกก็เป็นกลางตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น กูเชื่อว่าแกก็คงเจ็บมาเยอะ ประสบการณ์มันสอนแก ทีนี้แกสอนตัวเอง กูเสือกไปฟัง กูก็ได้ความรู้จากมาดามหน่อย เคลียร์นะจ๊ะ นี่ทำเป็นกระดิกกระดิกกระดิก ไปหาพวก เขาสิเป็นพวกมึงบ่ล่ะ ถึงเขาเป็นพวกมึง กูก็บ่เครียดให้แม่นมาดามหน่อยเด้อ เคลียร์นะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะ